สำหรับในเรื่องนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนมานะครับว่าระวังนะอย่าแลกสิทธิ์บัตรสวัสดิการในโซเชียลในออนไลน์เด็ดขาดเพราะอาจเป็นมิจฉาชีพนะทีนี้นะเวลาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะหรือแลกสิทธิ์หรือแลกเงินกันเนี่ยนะวงเงินต่างๆเนี่ยที่เขาจะหักท่านไปแล้วบางทีเขาจะให้ท่านเนี่ยเป็นเงินสดมานะต้องระวังนะจะมีร้านค้านะมาโพสต์หรือมาคอมเมนต์ไว้นะแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดความสนใจนะว่าอย่างเช่นรับแลกค่าก๊าซหุงต้มไม่โกง 100% รับเงินจริงมีรีวิวจากคนแลกเยอะเชื่อได้สนใจทักมานะนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราเชื่อก็เรียบร้อยนะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยถ่ายรูปบัตรส่งรหัส6หลักเข้าไปทางแชทนะพอเขาได้รับนะบัตรประจำตัวประชาชนท่านแล้วนะมันจะมี QR code นี่เขาก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วก็รหัส6หลักนะเขาก็สามารถนำรหัส6หลักนะไปปลดล็อกเวลารูดซื้อสินค้าทีนี้ ท่านคิดว่าท่านจะทันมิจฉาชีพไหมในแต่ละเดือนในแต่ละเดือน300 300ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย นะมิจฉาชีพก็เนี่ยถ้าเขาได้รูปบัตรประชาชนเราไปนะตรงนี้นะท่านสังเกตดูนะ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็น บาร์โค้ดสีดำๆตรงนี้เห็นไหมอยู่ข้างล่างครุฑนะ ในบัตรประจำตัวประชาชนจะมีครุฑอยู่ทางซ้ายนะถ้ามิจฉาชีพถ่ายรูปบัตรประชาชนเราไปเนี่ย ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้นะแต่ รหัส6ตัวถ้าเราให้เขาไปด้วยนะเนี่ย เราอยากจะแลกอะค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะแลกเป็นเงินสดให้เขาโอนมาให้เนี่ย ให้รหัส6ตัวเขาไปด้วยเรียบร้อยนะ เขาไม่จำเป็นว่าจะต้องมีบัตรท่านเลยเพราะว่า ใช้งานผ่าน QR code ตรงนี้ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนะ สำคัญนะครับสำคัญนะครับว่าเวลาเราใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะ รหัส6หลักที่เรายืนยันตัวตนตอนที่เรายืนยันตัวตน กับทางธนาคารนะผมเคยย้ำเตือนไป2เดือนที่ผ่านมาแล้วแหละว่ารหัส6ตัวต้องจำให้ได้แล้วรหัส6ตัวนั้นจะต้องเป็นรหัสที่ไม่ง่ายเกินไปอย่างเช่น 1 1 1 1 1 2 2 2 2 2เนี่ยเลขเหมือนกันทั้ง6ตัวอันนี้ไม่แนะนำนะถ้าใครที่ เห็นบัตรประชาชนของท่านแล้วถ่ายรูปบัตรประชาชนของท่านไปเขาก็สามารถไปใช้งานผ่านร้านค้าโดยร้านค้านั้นน่ะเขาใช้แอปพลิเคชันถุงเงินเนี่ยสแกน QR code ตรงส่วนนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องอ่าน แถบแม่เหล็กเลยนะครับ เรียบร้อยเลยนะเขาก็เดาได้นะถ้าเป็นผมก็เดาก่อนแล้ว1 2 3 4 5 6ถ้าใครที่ตั้งรหัส1 2 3 4 5 6นะ มันตอนยืนยันตัวตนเราตั้งไปแล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บบัตรประจำตัวประชาชนให้ดีนะอย่าให้ใครมาถ่ายรูปบัตรเราไปได้หรือเราเองนี่แหละ <laughs> ถ่ายบัตรเก็บไว้ในมือถือแล้วเนี่ยนะไม่ควรที่จะไปส่งนะบัตรให้กับใครที่ เราไม่สามารถจะไว้ใจได้ยิ่งในโซเชียลนะครับมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันแล้วก็นะเนี่ยในเรื่องของการแลกค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยนะสำคัญนะครับทีนี้เมื่อเขาได้ไปก็รูดซื้อทุกอย่างอะนะใช้สิทธิ์ของท่านได้เต็มที่เลยทีนี้ก็ อาจจะเอาบัตรประชาชนของท่านหรือนะเลข13หลักของท่านเนี่ยเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเอาไปทำอื่นๆต่างๆนานานะครับอันนั้นก็น่าจะ แจ้งเตือนกับพี่น้องมานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณจากข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยนะได้แจ้งเตือนออกมาจริงๆแล้วเนี่ยในลักษณะเช่นนี้นะในบัตรรุ่นเก่านะบัตรสวัสดิการรุ่นเก่าเนี่ยก็มีในลักษณะเช่นนี้แต่ว่ามันจะสามารถ ดำเนินการได้ยากกว่าแต่ว่าบัตรรุ่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าบัตรเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้นเองสามารถ ดึงเงินนะของสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านเนี่ยไปใช้นะได้จนหมดอ่ะท่านใช้ไม่ทันมิจฉาชีพหรอกนะแล้วนะยังมีความผิดทั้งสองฝ่ายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่าย ตัวเราเองนะแล้วก็ฝ่ายที่เป็นมิจฉาชีพด้วยนะถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจพบขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะ ตลอดชีพไปเลยนะเวลาเขาเปิดลงทะเบียนครั้งต่อๆไปเนี่ยนะ ก็จะไม่ผ่านแล้วเพราะว่ามีการถูกดำเนินคดีต่างๆแล้วก็มีการตรวจสอบขึ้นมาว่าท่านเนี่ยเคยทำในลักษณะเช่นนี้นะก็ต้องฝากเตือนกับพี่น้องเอาไว้นะว่า ถ้ามีในโซเชียลลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นแลกค่าอะไรก็แล้วแต่หรือจะเอาวงเงินมันมี300ใช่ไหมวงเงินมี300บางทีเราอยากจะได้เป็นเงินสดเนี่ย จะมีช่องโหว่ตรงนี้ทำให้มิจฉาชีพนั่นแหละมีการโพสต์ข้อความอะไรออกมาตามเพจต่างๆอย่างเงี้ยนะถ้าเจอลักษณะเช่นนี้นะ บล็อกไปเลยนะไม่ต้อง ไปติดต่อนะเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อของตามร้านค้าปกติอ่ะเราได้ของมานะเราไม่ได้รับเป็นเงินสดมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะคือ คนทั่วไปปกติเขาใช้กันแบบนั้นนะแต่ถ้าเรามีการพลิกแพลงอะไรต่างๆ ขึ้นมานะอยากจะได้เป็นเงินสดขึ้นมาเนี่ยนะก็ขอให้ระมัดระวังนะ อาจจะถูกตัดสิทธิ์นะตลอดชีพนะในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆนะที่ทางภาครัฐจะให้มาอีกนะไม่ต้องกลัวนะ ต้องบอกเลยว่า ทางรัฐบาลชุดใหม่นะผมบอกเลยว่า ชุดใหม่เนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่นะผมบอกเลยจะมีวงเงินเติมเข้ามาเป็นเงินสดให้ท่านสามารถกดถอนได้เนี่ยมีอย่างแน่นอนถึงได้บอกว่าใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะใครที่ยังไม่มีพร้อมเพย์นะก็รีบให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ย ในช่วงเดือนเมษาก็ได้นะเดือนเมษาก็ได้หลังจากใช้บัตรไปแล้วก็ได้นะไม่มีปัญหาเพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ย น่าจะมีการใช้งานสวัสดิการต่างๆตามปกติไปก่อนนะสวัสดิการที่จะมีเพิ่มเติมให้เนี่ยนะครับในเดือนเมษาเนี่ยนะผมคาดว่าจะยังไม่มีการช่วยเติมมาให้เพราะมันอยู่ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งด้วยในช่วงของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่ด้วยในช่วงของเกียร์ว่างด้วยนะเขาเรียกนะภาษาทางการเมืองเขาเรียกเกียร์ว่างนะเพราะว่า ทางข้าราชการก็ยังจะไม่รู้ว่าจะทำงานให้ใครเพราะว่ารัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลที่รักษาการนะจากที่ วันนี้นะที่เขาแจ้งมาว่า จะมีการประกาศยุบสภานะในวันที่ 20 มีนาคมนะเดี๋ยวเราก็ต้องคอยตามข่าวนะครับว่าในช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็นในวันนี้นะถ้ามีการยุบสภาเดี๋ยวเรารู้เรื่องแน่นอนนะทีนี้ถ้าเมื่อมีการยุบสภาแล้วนะ การสั่งการหรือการอนุมัติใดๆก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรองนายกนะ ก็เป็นแค่รักษาการเท่านั้นการสั่งการหรือการควบคุมอำนาจนะก็จะเป็นแค่รักษาการเท่านั้นไม่สามารถจะมีสิทธิ์ในการอนุมัติในโครงการต่างๆแล้วนะครับก็เป็นเพียงแค่รักษาการนะก็จะสามารถใช้ อำนาจได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะก็ต้องขอแจ้งพี่น้องมาในลักษณะเช่นนี้ก็แล้วกันนะครับว่า ข้อควรระวังนะก็คือถ้ามีในโซเชียลแจ้งมาแบบนี้ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะเขาให้ใช้ตามปกติอย่างไรท่านก็ใช้ตามปกติอย่างนั้นแหละนะครับเดี๋ยวก็จะมีการช่วยในส่วนอื่นเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับถ้ามีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆนะของทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเป็นในรอบใหม่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยทิ้ง ข้อมูลทิ้งคำถามนะทิ้งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาไว้ได้นะครับก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะใครที่กำลังจะดำเนินการใดๆก็ขอให้ดำเนินการนะแล้วเสร็จสิ้นนะทั้ง คนที่ยืนยันตัวตนนะคนที่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะคนที่ยื่นอุทธรณ์ต่างๆนะพี่สงบอกว่า ขอให้ผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านสำเร็จทุกคนนะครับสู้ๆเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ